บ้านหลังใหญ่ของเรา กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม เติบโตอย่างมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะมีข้าราชการและบุคลากร ผู้ทุ่มเททำงานด้วยความเสียสละ ความซื่อสัตย์สุจริต ความภักดีต่อแผ่นดิน และประสบการณ์อันทรงคุณค่า คือส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดในทุกความสำเร็จ วันนี้พวกเราทุกคน ขอร่วมส่งต่อความรัก ความเคารพ และความผูกพัน แด่ผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน ที่ได้อุทิศแรงกาย แรงใจ และสติปัญญา เพื่อความเจริญก้าวหน้า ของกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมตลอดมา ขอให้ทุกย่างก้าวในวันข้างหน้า เต็มไปด้วยความสุขและความทรงจำที่ดีตลอดไป
ครับสวัสดีครับ ผมพลอากาศตรีเบญจพลสำรวจเบญจกุลนะครับจากประสบการณ์สามสิบสามปีของผมเองเนี่ย ผมเองเนี่ยอยู่มาถึงสิบสามกองงานด้วยกันของกรมนี้นะครับช่วงที่อยู่กอง กองงานตอนนั้นนี่ ถึงกับว่าน็อกเลยนะถูกหามส่งโรงพยาบาลเลยฮะ
อือฮึ
ตอนนั้นอยู่กองส่งเสริม
อ๋อ โอ้ สะดุ้ง <chuckles>
ไปให้ผมเป็นผอ.กสวอีกรอบนึงพอรู้ว่าผมเข้าโรงพยาบาลแล้ว <laughs> เปลี่ยน เปลี่ยนผอ.ท่านใหม่เลย
เออ
ผู้ร่วมงานเนี่ยเป็นอะไรอะไรที่แบบว่าช่วยได้เยอะที่มันผ่านมาผมค่อนข้างโชคดีนะ ได้ผู้ร่วมงาน
ที่ดี
ที่มีที่มีความสามารถมากนะครับ
มี มี
ในช่วงสามเดือนนะครับที่ได้มีโอกาสเนี่ยไปคล้ายๆทดลองหยุด หยุดทำงานนะครับก็จะรู้สึกเบื่อเบื่อมากๆนะฮะวันๆก็จะวนเวียนป้วนเปี้ยน กับดูหนังฟังเพลงนะฮะ ดูแลต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับไม่มีกิจกรรมอะไรทำงานได้มีการพบปะน้องๆอะไรเงี้ยนะมีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันมันก็จะสนุกนะฮะชีวิตหลังเกษียณก็เดินไปเดินมาก็เจอแต่หน้าภรรยากับลูกอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตมีอยู่แค่นี้นะฮะได้เกษียณราชการนะครับ ก็เป็นภาพความทรงจำที่ดีนะครับที่จะระลึกไว้ตลอดไปครับ พูดได้อย่างมั่นใจเลยนะครับว่าบุคลากรของกรมวิทยาศาสตร์เราเนี่ยเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถนะฮะก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากกับน้องๆนะครับว่าหน่วยงานเราเนี่ยเป็นหน่วยงานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ศาสตร์ทางด้านเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่มีการเปลี่ยนแปลงและก็มีความเจริญก้าวหน้าค่อนข้างรวดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้ศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนำองค์ความรู้หรือนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมาพัฒนาปรับปรุงองค์กรของเรานะฮะให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นต่อไปนะครับรวมทั้งเป็นที่ยอมรับ ให้กับหน่วยงานต่างๆทั้งภายในและภายนอกกระทรวงกลาโหมครับ
เมื่อวันเวลา ค่อยๆหมุนผ่าน บทเพลงวันวานยังหวนคืนมา ภาพความทรงจำ ที่เคยคุ้นตา ถึงคราต้องลา ด้วยใจอาลัยแต่ทุกเรื่องราวดีๆ ที่เคยสร้างไว้ จะไม่มีวันลบเลือนจางหายไป ดังสายใยความผูกพันที่เชื่อมเราไว้ จะยังคงงดงามในใจ ตราบนานเท่านาน โอ้ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเรื่องมากมาย ความทุ่มเทกายและใจที่ให้กันมา ทุกหยาดเหงื่อทุกผลงานสร้างคุณค่ายังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจ และทุกเรื่องราวดีๆที่เคยสร้างไว้ จะไม่มีวัน
สวัสดีครับ ผมพันเอกทรงศักดิ์ทรงงามครับ นักเรียนในสิบเหล่าช่างได้ที่เก้านะในสี่ร้อยเนี่ยลงยยทบครั้งแรกอยู่เก้าปีเออสวพกหครั้งแรกมิยอสามเจ็ดก็อยู่สวพมาสมทแล้วก็มาบทสามสิบเอ็ดปีนะงานที่รับผิดชอบมุ่งเน้นไปที่งานบริการภายในบริการกองกลางมีความประทับใจในหน่วยงานที่ว่าผู้บังคับบัญชาไม่มีบีบบังคับว่านู่นนี่นั่น ไม่มีการลงโทษที่ ที่เกินเลยหรืออะไรพวกนี้ภูมิใจที่มาเป็นทหารที่วทตั้งแต่ปีสามเจ็ดจนถึงหกแปดนะจัดงานเกษียณเป็นส่วนหนึ่งที่จัดงานเกษียณประสานงานพื้นที่นู่นนี่เนี่ยของของห้องพอมาปีหกแปดนี้มาเป็นงานของตนเองที่ว่านี้ก็เขินๆนะผมอยู่มาสามสิบเอ็ดปี เกินครึ่งชีวิตรับราชการสี่สิบเอ็ดปีเนี่ย แต่ว่าในความเป็นทหารในเป็นความเป็นของวทอยู่ในใจตลอดเป็นทหารยี่สิบสี่ชั่วโมงรักวทรักผู้บังคับบัญชารักเพื่อนร่วมงาน รักน้องๆ ที่ได้ระลึกนึกถึงของพวกเราที่เกษียณอายุราชการสองปีห้าร้อยหกสิบแปดนี้ก็กราบขอบพระคุณท่านเจ้ากรมขอบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยที่ทุกท่านเคารพนับถือเดชะบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า จงประทานจงพระราชทานพรให้ท่านเจ้ากรม ท่านรองเจ้ากรมท่านกำลังพลทุกๆท่านได้ประสบแต่ความสุขความสวัสดี มีสุขภาพที่แข็งแรง ตลอดไป ครับขอบพระคุณมากครับ ต่อไปก็คงเป็น ลุงทรงเนาะ นอกเหนือจากหน้าที่ของบริการ ซี บี กับ โน นะ โน สองพันสิบเอ็ด โอ้เป็นงานที่สุดยอดมากเลยนะครับตอนแรกคุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องหรอกครับแอลกอฮอล์เข้าปากคุยกันรู้เรื่องหมดเลยครับ
แม้เส้นทางของเราต้องจบที่รำลา ก็ไม่ได้แปลว่ารักจะต้องร้างไป แม้ว่าเราจะเดินแยกกันไปสุดไกล แต่ความรู้สึกข้างใน ไม่เคยจางหาย ความเป็นห่วงที่ฉันมี ยังเหมือนเดิมทุกอย่างและมีเพียงสิ่งเดียวที่ใจต้องการไม่เคยเปลี่ยนไป ขอ อวยพรให้เธอนั้นได้พบเจอวันที่งดงามให้เธอได้คว้าดาวทุกดวงที่ใจเธอฝันใฝ่ ขอให้เธอได้เจอกับรักที่ยิ่งใหญ่ เป็นรักแท้ไปจนนิรันดร์ ส่วนความปรารถนาดีจากฉันจะอยู่กับเธอ นานแสนนาน วันที่เราต้องปล่อยมือและเดินจากกันไป ก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งความทรงจำดีๆไว้ เพราะช่วงเวลาที่ผูกพันกันด้วยหัวใจ จะเก็บมันเอาไว้ ไม่ให้ลบเลือน ความเป็นห่วงที่ฉันมี ยังเหมือนเดิมทุกอย่างและมีเพียงสิ่งเดียวที่ใจต้องการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสศิวิมลธรรมเนียม พนักงานวิจัย วทกหค่ะ ตลอดระยะเวลาการรับราชการ ยี่สิบเก้า ปีหนึ่งวัน จนถึงวันนี้ การทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ ถือเป็นความภาคภูมิใจในทุกเรื่อง แต่ถ้ามองในภาพรวม และให้เลือกเพียงหนึ่งเดียว ก็คงจะเป็นความภาคภูมิใจและประทับใจ ในเรื่องที่นับแต่วันแรกที่ได้รับการบรรจุ ให้เข้ารับราชการที่หน่วย จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ ไม่เคยคิด หรือขอปรับย้ายไปอยู่หน่วยอื่นเลยค่ะ จงยินดีเมื่อได้รับมอบภารกิจ และปฏิบัติอย่างเต็มกำลังความสามารถ ขอให้ทำงานอย่างมีความสุข และระลึกอยู่เสมอว่าคนสำราญงานสำเร็จค่ะ
ถึงวันที่ต้องส่ง เธอสู่เส้นทางใหม่ มองย้อนไปในวันวานภาพจำยังชัดเจนในใจ ความใจดีของเธอคำพูดที่คอยห่วงใย ทุกเรื่องราวยังคงอบอุ่น ไม่เคยเลือนหายไป วันและเวลาจะหมุนไปแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยจางหายคือภาพเธอที่ยังคงงดงาม อยู่ในใจเรา คือคุณความดี และทุกคำที่เธอเคยสอนสั่งไว้จะขอจดจำและเก็บมันเอาไว้ ในหัวใจจากนี้ไปแม้เราต้องไกลแต่ความผูกพันจะไม่เปลี่ยนไป ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่เธอทำเพื่อเราตลอดมา ภาพเธอที่ทุ่มเท ไม่เคยจะยอมพ่ายแพ้ คำที่บอกให้เรารักกัน ให้คอยดูแลและคอยแบ่งปัน ต้นแบบของการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและซื่อตรงเสมอเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้เราได้เจอวันที่ดี วันและเวลาจะหมุนไปแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยจางหายคือภาพเธอ ที่ยังคงงดงามอยู่ในใจเรา
สวัสดีครับกับผมพันจ่าเอกนศวรรณศรี ตำแหน่งพลขับบริการกลางวทกหครับมีครับหลง บางทีบางที อย่างบางที อดหลับนอนบางทีดึกไปงานกับนายกลับมาบางทีก็พานายเลยซอยบ้างก็มี <laughs> แล้วผมอยากขอ ให้น้องๆตั้งใจทำงานทุกคนงานทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง ทำให้เป็นทุกอย่างผมขอขอบคุณพลเอกศักดิ์ท่านให้โอกาสผมได้รับราชการถ้าผมไม่ได้รับราชการต่อไปไม่รู้ว่าผมจะเอาเงินที่ไหนมารักษาแม่ผมเบิกได้ทุกอย่างค่าเล่าเรียนค่ารักษาลูกชายลูกพ่อแม่เบิกได้ ผมก็อยากขอบคุณกรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีกลาโหมผมขอบคุณ เจ้ากรมและรองเจ้ากรมทุกท่านและผอ.ทุกท่านที่ ดูแล กับผมมาตลอดผม ขอขอบคุณด้วยใจผมรักทุกคน นะครับขอบคุณครับเขาบอกว่าคนเกษียณไปยังเหงาไม่มีหรอกโอ้โหทำงานเพียบเลย
คือคุณความดี และทุกคำที่เธอเคยสอนสั่งไว้ จะขอจดจำและเก็บมันเอาไว้ ในหัวใจจากนี้ไปแม้เราต้องไกลแต่ความผูกพันจะไม่เปลี่ยนไป ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่เธอทำเพื่อเราตลอดมา ขอบคุณ จากหัวใจ ขอให้โชคดี